ก็มีเหตุทำร้ายในครอบครัวก็คือเป็นเครือญาติกันนี่นะฮะลุง ฟาดไม่ยั้งหลานวัยสิบสองขวบสาเหตุเพราะว่าลุงเนี่ยเมาด้วยนะครับแล้วก็
โอ้ อื้อฮือ
บอกหลานบอกว่าไม่ให้ทำรั้วให้รื้อรั้วออกปรากฏว่าเนี่ยพอหลานไม่ฟังนี่ตีไม่ยั้งเลยแล้วก็ให้หลานอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนเอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ในพื้นที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ก่อนครับ
มาได้เดี๋ยว นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงถ่ายไว้ มึงถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ยับพวกพวกสอนหลานมันดี นั่งลง โอ้วะ ถ่ายไว้เนี่ยถ่ายไว้ มึงมาได้เดี๋ยว ถ่าย นั่งลง นั่งลง มึงนั่งลง มานั่ง มึงถ่ายไว้ นั่งลง นั่งลง กูบอกกันดิมึงอยากมานั่งดิ อืมเจ็บหัว หัวเร็วเรียกเรียกมึงมาดิถ่ายมึงได้ปะถ่ายไปเลยถ่ายไป มาเรียกมาเรียก
อืม
อ่าโอ้โหนี่ฟาดแบบไม่ยั้งเอาไม้เรียวฟาดเนี่ยนะเด็กก็ร้องเสียงดังเลยคุณผู้ชมฮะโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดเนี่ยทางผู้เป็นป้าของเด็กและยายของเด็กนะครับก็คือมีนางห้วยใจที่เป็นป้าแล้วก็นางทองปานซึ่งเป็นยายของเด็กได้เดินทางไปแจ้งความกับทางตำรวจสภ.สังคมจังหวัดหนองคายหลังจากที่หลานอายุสิบสองขวบนะสมมุติว่าชื่อเด็กชาย
ค่ะ
เอ แล้วกันนี่นะครับ ถูกนายบินเดี่ยวอายุสามสิบเก้าซึ่งเป็นลุงใช้ไม้เรียวฟาดแบบไม่ยั้งมือ แล้วก็ให้หลานอีกคนนึงถ่ายคลิปเอาไว้ ก่อนที่จะมีการโพสต์คลิปแล้วก็แชร์กันต่อในโลกโซเชียลนะครับเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นประมาณช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
อืม
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับอยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านไทยพัฒนาตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายซึ่งเป็นบ้านที่นายบินเดี่ยวคนก่อเหตุเนี่ยอาศัยอยู่กับหลานที่ถูกตี เจ้าหน้าที่สอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ญาติญาติบอกว่าเนี่ยนายบินเดี่ยวผู้เป็นลุงก็ยังคงป้วนเปี้ยนอยู่แถวบริเวณดังกล่าวแล้วก็ส่งเสียงเอะอะโวยวาย แล้วก็บอกว่าจะไม่ยอมเดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจจนกว่าจะมีหมายเรียก นี่หัวหมอด้วยนะ
อืม
ต้องออกหมายเรียกก่อนถึงจะไป บอกว่าที่ตัวเองเนี่ยลงมือกับเด็กเนี่ยเป็นเพราะสั่งสอนเท่านั้นเองเหมือนกับครูที่ตีสั่งสอนเด็กนักเรียนไม่ได้ทำร้ายแต่อย่างใด อ้าวเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ผมผมตี มารถมาหาผมเนี่ยมาคุยมันเลี้ยวรถแล้วผมจะคุยกับกับรถเรื่องนี้พร้อมนี่ นี่ผมตีผมผมผมตีให้เห็นสำหรับผมนี่เนี่ยนี่ผมตีให้เห็นเลยมึงอยากถ่ายมึงถ่ายไปไอ้ผมว่าเอามึงถ่ายแต่ผมผมตีให้เห็นเนี่ยเจ้าจะเอาตำรวจมาจับไปก็จับเห็นไหม คอยก็ไม่หนีแล้วล่ะ เอาจับไป ข้าว่าคอยสิสอนหลานออกออกจากเกียมมันติดเกียม เจ้าเจ้าสอนได้บ่ เอ้าคอยคอยติดเหลา พอคอยกินเราอยู่แล้ว พอยังไม่ญาตินี่อย่างเราถือกฎหมายเกมดิ เด็กเด็กก็ติดเกม สี่ห้าทุ่มเข้าบ้าน อันนั้นก็สอนไม่ได้
นี่ตอนเจ้าหน้าที่ไป พูดคุยไปตรวจสอบนี่ยังคงโวยวายใส่เจ้าหน้าที่นะฮะ
ค่ะโอ้โห
เออ
เป็นห่วงที่สุดคือเด็กเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็นำเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสังคมก่อนจะนำเด็ก แล้วก็คือแม่นะคะ แล้วก็ยายของเด็กเนี่ยไปที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับนายบินเดี่ยวคนก่อเหตุเนี่ยไปอยู่บ้านพักและเด็กครอบครัวจังหวัดหนองคายต่อไปก่อนคือไปอยู่อีกที่หนึ่งก่อน
ครับ อืม
เพราะอยู่รวมกันก็เกรงว่าห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วย นางห้วยใจตันเสดีป้าของน้องที่ถูกตีเนี่ยค่ะ บอกว่าช่วงที่ถูกตีน่ะแม่ของเธอ ซึ่งเป็นยายของเด็กเนี่ยนะ ทำรั้วราวบ้านอยู่กับหลานสองคน จากนั้นนายบินเดี่ยวซึ่งเป็นลุงไม่รู้มาจากไหน มีอาการเมามาแล้วก็บอกว่าไม่ให้ทำรั้วบ้าน บอกจะทำรั้วเองแล้วก็ให้รื้อออกเลย แต่หลานน่ะวิ่งหนี พอวิ่งหนีก็เลยถูกตีค่ะ เนี่ยเป็นเหตุที่ ทำให้เห็นอย่างในคลิปเนี่ยนะคะ
ครับ
โอ้โห
เอาเดี๋ยวลองฟังผู้เป็นป้าแล้วก็ยายของเด็กเล่าให้ฟังหน่อยครับ
แม่แม่เพิ่นเฮ็ดหัวอยู่เฮียนเพิ่นกับหลานน้อยบัดนี้บักนั้นมาแต่ไสผู้ดีมีอาการเมามาล่ะบอกว่าให้เฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวยายว่าหัวกูสิเฮ็ดมันเลยมั่งหัวแม่ออกเลยบอกบางนี้มั่งบางนี้บ่มั่งบางนี้แล่นหนีมันเลยสิตีบัดนี้ยายก็แล่นมาหาที่อยู่บ้านบางนี้ก็แล่นไปเฮียนพี่สาวอีกผู้นึง มันเลยถือแสมาสินำว่ามันบ่มั่งหัวบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังต้องนำตีมันเขาบ่คิดว่าสิปานนั้นมันนำไปตีอยู่ไอ้นี่มันไปรีก่อนแล้วอยู่นะอยู่เฮียนยายผู้นี้เลยไปหาแม่มันเลยนำไปตีแม่นั่งอยู่แม่ก็ซอยหยังบ่ได้เพราะแม่ก็กินยารักษาอยู่
ยายยายยายก็เล่นผ่านลูกสาววันนี้วันนี้อันโทษเสร็จประหารบดีนี่แหละผู้นี้ได้ยินเสียงห้องเสียงให้รถเล่นกับเพื่อนมาเงินหมดมันขาดเนาะอ่านไปพูดอันอันนั้นมันก็เอารถพาแม่ไป
อ่าครับครับครับ
นี่นะครับ ตัวของนายบินเดี่ยวเนี่ยก็มีอาการเมามาด้วยก่อนที่จะลงมือกับเด็กนะฮะแล้วก็มาโวยวายบอกว่าเนี่ย ไม่ให้ทำรั้วบ้านคือ หลานสองคนเนี่ยกำลังช่วยคุณยายเนี่ยทำรั้วบ้านอยู่ก็มาโวยวายแล้วก็บอกให้รื้อรั้วบ้านออกนะครับพอเด็กวิ่งหนีเพราะกลัวจะโดนตีปรากฏเนี่ยฮะโดนจับมาเฆี่ยนตี ตีต่อหน้าแม่ของเด็กซึ่งแม่ของเด็กเนี่ยก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เพราะว่าแม่เนี่ยป่วยทางจิตอยู่นะครับ สุดท้ายเนี่ย ก็พากันมาแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย เบื้องต้นเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับเป็นบ้านของแม่เด็กที่โดนตีซึ่งตัวผู้เป็นแม่ของเด็กที่โดนตีเนี่ยเคยเป็นเสาหลักของครอบครัวก่อนหน้านี้ไปทำงานที่ร้านอาหารแล้วก็ส่งเงินมาช่วยเหลือที่บ้านอย่างสม่ำเสมอและส่งเงินมาสร้างบ้านหลังที่เกิดเหตุ หลังจากที่ตั้งท้องก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านจนกระทั่งคลอดเด็กชายเอออกมา ต่อมาปรากฏแม่ของเด็กชายเอเนี่ยป่วยทางจิต จึงต้องรับประทานยาเป็นประจำ ปัจจุบันบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ด้วยกันสี่คนก็คือเด็กชายเอ แล้วก็มีคุณแม่ซึ่งป่วยทางจิตอยู่นะครับแล้วก็มีนางทองปานซึ่งเป็นยายของเด็ก และนายบินเดี่ยวก็คือเป็นพี่ชายของแม่เป็นลุงเนี่ยนะอาศัยอยู่ด้วยนะครับ มีข้อมูลบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวของนายบินเดี่ยวซึ่งเป็นลุงเนี่ยก็พยายามที่จะยึดบ้านหลังนี้มาเป็นของตัวเองโดยการทำร้ายคนที่อยู่ในบ้านขณะที่ตัวเองเมาสุราอยู่เป็นประจำก็ถือว่าเป็นตัวป่วนเลยเป็นคนที่สร้างความรุนแรงในครอบครัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออดูสิฮะ
แล้วเด็กที่ถูกตีเนี่ยสิบสอง
ครับ
ขวบเท่านั้นเองนะคะ เด็กก็ร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
อืม
แต่ก็ยัง ยังไม่หยุด ไม่หยุดตีอะว่าแบบนั้นนะคะ
ครับ แล้วก็อ้างว่าเป็นการตีสั่งสอน
ค่ะ
แหม
มันรุนแรงไปหรือเปล่า
ครับ